มีคนถามเข้ามานะครับว่าถ่ายตัวเองพูดหน้ากล้องยังไงให้หน้าเรียว เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันครับ เอามาทำไมวะ นี่คือปัญหาโลกแตกปัญหาหนึ่งนะครับของทุกคนที่ทำ YouTube นะครับหรือว่าพูดหน้ากล้องแบบนี้นะครับว่าทำยังไงให้หน้าตัวเองดูเรียวแล้วก็ไม่บานนั่นเองคำตอบง่ายๆสั้นๆนะครับก็คือการเลือกระยะของเลนส์นะครับที่เราใช้นี่แหละ กว้างกลางหรือแคบกว้างกลางแคบกว้างกลางแคบแคบกลางกว้างกว้างกลางแคบแคบกลางกว้าง ข้างกว้างแคบ แคบกลางกว้าง อ่ะระยะเลนส์มีผลยังไงทุกคนครับจำง่ายๆคือปิ๊งไม่อยากอธิบายให้มันซับซ้อนมากนะครับระยะที่มันเป็นระยะกว้างก็อาจจะเป็นตั้งแต่16ถึงราวๆ20เล็กๆนะครับกลางก็20เล็กๆ35เอยอะไรเอยอ่ะช่วงประมาณ35แล้วกันส่วนแคบเนี่ยก็ตั้งแต่55 75 blah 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 ยาวไปถึง 200-300 นู่นนี่นั่นซึ่งระยะที่เราใช้อยู่ตอนนี้จะเรียกว่าระยะแบบกลางนะครับหรือว่า medium นั่นเองนะครับระยะที่เราใช้ก็คือ35มิลระยะแบบนี้เนี่ยคือหน้าเนี่ยมันจะเป็นแบบปกติค่อนข้างจะปกติที่สุดเพราะว่า focal length เนี่ยมันจะไม่ได้กว้างมากแล้วก็ไม่ได้แคบมากแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ระยะที่กว้างขึ้น อ่ะเดี๋ยวเราลองปรับไปที่16ดู ชึบ อ่ะสวัสดีนิพิษ <laughs> อันนี้นะครับจะเป็นระยะ16ก็คือระยะกว้างนะครับแต่บิงเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะไม่ได้แบบมีเลนส์ระยะ16เนาะลองเป็นที่18ดูแล้วกันอ่ะก็แคบลงมาหน่อยระยะนี้นะครับจะเรียกว่าเป็นระยะกว้างนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นบนหน้าเนี่ยคือมันจะเล็กลงแล้วก็เรียวขึ้นระยะแบบนี้เนี่ยคือมันมีข้อดียังไงอย่างแรกแน่นอนโอเคว่ามันหน้าเรียวแต่ว่า พื้นหลังหรือว่า background ทั้งหมดของเราเนี่ยมันจะเห็นเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ F จะสูง F จะสูงเนี่ยคือมันจะทำให้หน้าชัดหลังเบลอไม่ค่อยเยอะนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเลนส์อย่างเราใช้เป็น G Master เนาะ f 2.8 ก็ตามนะครับมันก็จะไม่ได้แบบเยอะมากมายเบลอไม่มากแต่สิ่งสำคัญของระยะแบบนี้คือเวลาเราพูดเนี่ยเนื่องด้วยว่ามันกว้างมากเราก็ต้องพูดใกล้กล้องมากขึ้นนะครับซึ่งเวลาคนดูเห็นนะครับเขาจะรู้สึกว่าเราใกล้ชิดกับเขามากยิ่งขึ้นดู friendly มากยิ่งขึ้นเดี๋ยวมาดูที่ระยะ35กันซึ่งเป็นระยะกลางอันนี้นะครับก็เป็นระยะ35หรือว่า medium หรือว่าระยะกลางนั่นเองเนาะอย่างที่ทุกคนเห็นอย่างแรกที่ชัดเจนที่สุดก็คือหน้าปิ๊งใหญ่ขึ้นส่วนที่2ก็คือข้างหลังที่เป็น background ของเราเนี่ยมันเบลอยิ่งขึ้น ใครที่เป็นคนชอบแบบ depth ลึกๆแบบว่าข้างหลังเบลอๆเนี่ยแนะนำให้ใช้แคบๆแต่ก็ต้องแลกมากับความหน้ากว้างขึ้นนิดนึงนะครับซึ่งแบบนี้มันค่อนข้างที่จะแบบเป็น normal setup ของเรานะครับเพราะว่าเราไม่อยากให้ทุกคนเห็น setup ข้างหลังเยอะมากเพราะว่าเราจำกัดเฟรมแค่นี้แค่ประมาณนี้ที่เราสามารถเซตได้นะครับซึ่งหน้าปิงเองก็ไม่ได้ใหญ่มากมายขนาดนั้นกับระยะ35ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูที่ระยะแคบกันว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะอันเนี้ยนะครับทุกคนคือระยะ 55 ซึ่งอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ หน้าปิงก็จะกว้างขึ้นหรือว่าบานขึ้นเล็กน้อยนั่นเองนะครับ แต่สิ่งที่เราได้มาก็คือเรื่องของ depth of field depth of field ข้างหลังอย่างที่ทุกคนเห็น อันนี้คือเราเปิดที่ f 1.8 นะครับ background ของเราเนี่ยจะเบลอมากๆนะครับ ใครที่ชอบหน้าชัดหลังเบลอหรือว่า depth ลึกๆเนาะก็สามารถใช้ระยะ แคบได้จริงๆ 55 ก็ถ่าย portrait สวยนะ แต่ก็อยู่ที่การเลือกใช้ นี่คือระยะ 55 นะครับ เดี๋ยวเราจะไปแคบกว่านี้อีกคือระยะที่ 75 นะครับ โอเค ไปเปลี่ยนกัน โอเคครับ และนี่ก็คือระยะที่ 75 นะครับ มันจะแคบลงอย่างที่ทุกคนเห็นคือ ทุกคนแทบจะไม่เห็น background อะไรของปิงแล้วนะครับ แล้วก็หน้าก็จะกว้างขึ้นนิดหน่อยนะครับ แต่ว่า depth ก็ยังดีเหมือนเดิม แต่ว่าเลนส์ตัวนี้เราจะเป็นf 2.8 นะครับ เมื่อกี้ 1.8 ก็จะเบลอกว่านิดๆหน่อยๆ เราจะไม่ไปไกลกว่าระยะนี้แล้วนะครับ เพราะว่าปกติเวลาเราถ่าย talking head หรือพูดหน้ากล้องหรือแม้กระทั่งแบบว่าbeauty blogger ต่างๆนานาเนี่ยคงไม่ใช้เลนส์แคบขนาดนี้อยู่แล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูสรุปกันว่าแต่ละระยะเลนส์แต่ละช่วงเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงและมันน่าใช้ยังไง สรุปนะครับระยะแคบที่ 75 เนี่ยมันจะทำให้คนดูกับเรารู้สึกห่างกันมากนะครับ แล้วก็หน้าเราอาจจะใหญ่กว่าเดิมนิดหน่อยนะครับ แล้วก็background ของเราเนี่ยจะแคบลงนะครับสำหรับใครที่มีพื้นที่จำกัดก็สามารถใช้เลนส์ระยะนี้ได้ ที่ระยะ 55 นะครับ ก็จะถือว่าเป็นแบบแคบเหมือนกัน แต่ก็เป็นแคบกึ่ง medium เนาะ ใครที่อยากได้หน้าชัดหลังเบลอเนี่ยก็สามารถใช้ระยะเลนส์นี้ได้เหมือนกัน หรือใครที่มีbackground จำกัด ไม่อยากให้คนดูใกล้ชิดกับเราขนาดนั้น อยากให้มีspace สักนิดนึงนะครับ 55 เนี่ยก็ถือว่าเป็นเลนส์ที่ตอบโจทย์เหมือนกัน ที่ระยะกลางนะครับ หรือว่า medium ระยะ 35 ระยะเนี้ยจริงๆ ทุกคนก็น่าจะใช้กันบ่อยอยู่แล้วนะครับ ซึ่งมันเป็นระยะที่มันปกติที่สุด แล้วก็background ที่คนดูเห็นเนี่ยก็ไม่ได้เยอะจนเกินไปนะครับ เราสามารถเซตได้ข้างหลังนะครับ ใครที่เริ่มพูดหน้ากล้องครั้งแรก ๆนะครับ แนะนำให้ลองใช้เป็น medium หรือระยะกลางแบบนี้ดูก่อน ส่วนระยะที่ 16 หรือ 18 นะครับ อันนี้คือสำหรับคนที่อยากรู้สึกว่าใกล้กับคนดูมากๆนะครับ แล้วก็ background environment ข้างหลังเนี่ยค่อนข้างแน่นอยู่แล้ว ค่อนข้างสวยงามนะครับ เพราะว่ามันจะเห็นทุกอย่างเลย แต่ก็อย่าลืมว่ามันจะแลกกับ depth ที่มันไม่ได้ลึกขนาดนั้น ที่สำคัญเนี่ยใครคิดว่าอยากให้หน้าตัวเองเล็กนะครับ ก็แนะนำให้ใช้เป็นระยะกว้างแบบนี้ แค่การเลือกใช้เลนส์นะครับ ก็สามารถทำให้อารมณ์บรรยากาศของการถ่าย Talking Head แบบนี้มันเปลี่ยนไปได้นะครับ รวมถึง shape หน้าของเราด้วย ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ GMOS ของเราด้วยนะครับ แล้วก็เอาไว้เจอกัน EP หน้าครับผม บ๊ายบาย 3 2 3 2 1 เอามา เอามาให้สุดเลย เอ้ยมา 3 2 1อ่ะ ไม่กล้าตบเลย <laughs>